บ้านจะสะท้อนการใช้ชีวิตของเรา และเป็นมากกว่าแค่ที่พักอาศัยนะคะ สถาปนิกสาวผู้ทรอมาเซียน่ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเซียน่าเองนะคะ เป็นสถาปนิก junior ตัวน้อยๆ ที่ต้องสู้รบตบตีกับซินแส แก้แบบลูกค้าเป็นร้อย และคอยไปหน้างานที่บ้านสุดสยองขวัญค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาแชร์เรื่องราวสุดปวดหัวของการเป็นสถาปนิกของเซียน่าให้ทุกๆคนฟังแล้วล่ะ เอ๊ะเซียน่าเป็นสายความรู้หรือเปล่าหรอคะ เรียกว่าเป็นการแชร์เรื่องบ้านๆรอบตัวให้ฟังซะมากกว่านะ <laughs> แล้วก็ใครที่ชอบอ่านมังงะ นิยาย ดูหนัง อนิเมะ เซียน่าจะมางัดแงะบ้านในเรื่องราวพวกนั้น ให้ฟังให้คิดตามกันไปแบบเรื่อยเปื่อยเอง เพราะว่าบ้านมันมีอะไรมากกว่าแค่อยู่อาศัยนะคะ บางทีอาจจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ก็ได้นะ ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบ้าน เซียน่าพร้อมจะแชร์ให้กับทุกคนได้นะ เอ๊ะ แกแบบอีกแล้วเหรอคะ เสาขวางทางเทพเฮ้ย ว่าก็ว่าเถอะค่ะ เทพเขาไม่เดินอ้อมเสากันเหรอคะ?